ภาษาพาเพลิน Enjoy Language ตอน ผลไม้4ภาษา EP ที่ 2 สวัสดีครับผม Dream Enjoy Language นะครับยินดีต้อนรับสู่รายการภาษาพาเพลิน Enjoy Language นะครับเช่นเคยครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยแล้วก็ พบกับคำศัพท์ใหม่ๆนะครับ ซึ่งเราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ4ภาษานะครับ ก็ไปดูกันเลยว่าจะมีคำว่าอะไรกันบ้างนะครับดูกันเลย สำหรับคำแรกนะครับ มังคุด มังคุด ภาษาอังกฤษ Mangosteen Mangosteen ภาษาเดนมาร์ก Mangusti Mangusti และภาษาลาว หมากมังคุด หมากมังคุด คำศัพท์คำต่อไปครับ กล้วย กล้วย ภาษาอังกฤษ banana banana ภาษาเดนมาร์ก Birne Birne และภาษาลาว หมากกล้วย หมากกล้วย นะครับออกเสียงชัดๆนะครับหมากกล้วยนะครับ ครับคำศัพท์คำต่อไปครับ ลำไย ลำไย ภาษาอังกฤษ Longan Longan ภาษาเดนมาร์ก Longan Longan เขียนเหมือนกันแต่ออกเสียงต่างกันนะครับ ภาษาอังกฤษจะออกเป็น longan เป็นงองูนะครับแล้วก็ ภาษาเดนมาร์กจะออกเป็น longan เป็นออกเสียงเป็นกอไก่นะครับตัว G แล้วก็ภาษาลาวนะครับ ลำไย ลำไย โอเคครับแล้วคำต่อไปนะครับ เป็นผลไม้เมืองนอกนะครับไม่มีที่ไทยนะครับ กีวี กีวี ภาษาอังกฤษ kiwi kiwi ภาษาเดนมาร์ก kiwi kiwi เขียนเหมือนกันออกเสียงคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ภาษาลาวครับ กีวี กีวี คำต่อไปครับ ภาษาไทยสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ ภาษาอังกฤษ strawberry strawberry ภาษาเดนมาร์กครับ Jordbær Jordbær และภาษาลาว สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ ถึงช่วงทบทวนแล้วครับ ทบทวนความจำนะครับ มาดูกันว่าคำศัพท์ 5 คำที่เราท่องมาเมื่อกี้ ยังจำกันได้ไหมเอ่ยว่ามีคำว่าอะไรกันบ้างครับ ไปทบทวนกันเลยครับ
Oh no!
คำนี้ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรครับ Mangosteen Mangosteen ต่อไปครับคำนี้ภาษาเดนมาร์กอ่านว่า Bønne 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 แล้วคำนี้ล่ะครับ ภาษาลาวอ่านว่าอะไรครับ ลำไย ลำไย คำนี้ภาษาอังกฤษอ่านว่า ชีวิ ชีวิ และสุดท้าย ภาษาเดนมาร์ก Jordbær Jordbær โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปกับคำศัพท์ 5 คำนี้นะครับ แล้วอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญฝากกดติดตาม แล้วก็กดถูกใจกดแชร์คลิปด้วยนะครับ แล้วพบกับคลิปใหม่ๆได้ที่นี่นะครับ กดติดตามช่องไว้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ
Audio Jungle.